สวัสดีค่ะพบกับช่องระพรอุ้ยปลาข้าววันนี้ มาทานข้าวกันจ้าวันนี้ มีตำแตงนะคะ ทุกคนตำแตงแล้วก็มี ข้าวผัดกระเพราคลุก ทูน่าหมูสับสตรอเห็ดหอมจ้าทุกคนจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าวันนี้ได้ ตำแตงจ้าทุกคนตำแตงหนึ่งจานเล็กๆนะคะ ทุกคน เอาแบบนี้หรือว่าแบบไหนดีนะคะ ทุกคนจ้าตำแตงหนึ่งจาน ตำแตงปลาร้านัวๆจ้ะก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง อยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้ามาทานกันเลยจ้าหิวแล้วจ้าทุกคนจ้าแซ่บๆเลยวันนี้มา วันนี้ได้ มาจ้าทุกคนแม่ แบบนี้เลยก็ได้นะทุกคน เลยก็ได้เนาะมาจ้าแซ่บๆกัน วันนี้มีแตง กับแก้มแล้วก็พริกหวานนะคะ ทุกคนมาแซ่บๆกันวันนี้ได้ ผัด ผัดกระเพรา ผัดกะเพรา ทูน่าหมูสับสตรอเห็ดหอม คลุกข้าวจ้า มา ทุกคน อร่อยมาก ผัดแบบแห้งๆนะ อร่อยรสมาก แซ่บๆ สดน้ำตำแตง ว้าว ตำแตงนัวมาก พริกหวาน อืม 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 เลิศมากสตอเม็ดใหญ่ ใส่ใบมะกรูดหอมๆใส่กะเพรา รสชาติ หอมหอมมากจ้ะทุกคน ลองทำดูนะคะทุกคนแซ่บ ผัดแบบแห้งๆ แตงกวาอ่อน แซ่บมาก เลิศ อืม สุดยอด แซ่บหลาย ตำแตง อืม ครับ ชิ้นใหญ่ๆตำแตง กรอบๆ วันนี้ โต๊ะเรียน สตอเม็ดใหญ่ๆ กรอบ สตอ อืม กะเพรา ผัดกะเพราทูน่า หมูสับ สตรอเห็ดหอม คลุกข้าว ว้าว อืม สุดยอด กรอบ ฟิน ทานแตงกวากรอบๆฟิน เข้ากันเข้ากัน กับผัดกะเพรา ทูน่า หมูสับกระจอง เลิศ เลิศแมนแต่ลองทำดูนะคะทุกคน แซ่บแบบ อืม รู้เรื่อง ว้าว ตำแตงมาแล้วจ้า อืม คำในตัว อืม ตำแตงเผ็ดๆ อืม วันนี้ต้องหมดจานนะ รส เผ็ดทุกอย่างมันเนี่ย ผัด ผัดกะเพราทูน่ากับหมูสับนะคะทุกคน ใส่ พริกสดแดงซอยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่พริก พริกแกงเผ็ดนะคะทุกคน เลิศมาก วันนี้ข้าวหมดจาน น้อง ข้าวหมดจาน ตำแตงก็หมด อืม ต่อชิ้นเลยโต อืม เป็น คำสุดท้ายท้ายสุด อืม หมดทุกอย่าง ครับ Let the man plan it awesome. วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ทำไม่สุภาพขอโทษขออภัยจ้า พูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า